ในพระไตรปิฎกนั้นมีการกล่าวถึงพญานาคไว้ตนหนึ่ง ผู้เป็นต้นกำเนิดพระปางนาคปรก ซึ่งก็คือพระยานาคราชมุจลินท์ พญามุจลินท์เป็นพญานาคตระกูลวิรูปักษ์ เป็นนาคชนชั้นสูง มีกายสีทอง มีเศียรเจ็ดเศียร เกิดแบบโอปาปติกะ คือเกิดขึ้นแล้วโตเลย ต้นตระกูลของพญามุจลินท์คือท้าววิรูปักษ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่มหาราชที่ปกครองสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา และเป็นมหาราชที่ปกครองนาคทั้งปวง ในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงมุจลินทกถา เป็นเรื่องราวของพญามุจลินท์ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมัยพุทธกาล หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว ทรงได้ไปประทับขัดสมาธิเสวยวิมุตติสุข ใต้ต้นมุจลินท์หรือต้นจิกน้ำ ในเวลานั้นมีฝนตกและลมหนาวอยู่ตลอดเวลา พญามุจลินท์ที่อาศัยอยู่ในสระโบกขรณีที่ใกล้ต้นจิกน้ำนั้น ได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วรู้สึกเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระองค์ จึงออกจากที่พักของตนแล้วเดินทางมาหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พญามุจลินท์ได้ขดกายล้อมรอบพระพุทธเจ้าไว้เจ็ดรอบ แล้วแผ่พังพานอันใหญ่ปกป้องพระเศียรไม่ให้โดนฝนและลมหนาว รวมทั้งป้องกันยุงแมลงและสัตว์มีพิษอันตรายชนิดอื่นให้พระองค์ พญามุจลินท์ขดกายปกป้องพระพุทธเจ้าเป็นเวลาถึงเจ็ดวัน หลังเจ็ดวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงออกจากญาณสมาธิ พญามุจลินท์จึงได้คลายขนดออก แล้วแปลงร่างเป็นมานพหนุ่มเข้าไปไหว้พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงเปล่งวาจาโปรดพญามุจลินท์โดยมีความหมายว่า ความสงัดเป็นสุขของบุคคลผู้สันโดษ ผู้มีธรรมอันเห็นแล้วยินดีอยู่ที่สงัด รู้เห็นตามความเป็นจริง ความไม่เบียดเบียน คือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขในโลก ความปราศจากราคะ คือความล่วงกามทั้งหลายได้เป็นสุขในโลก การกำจัดความถือตัวว่าเป็นนั่นเป็นนี่เสียได้เป็นสุขอย่างยิ่ง พญามุจลินท์เป็นพญานาคที่มีเมตตาและมีบารมีสูง เป็นนาคที่มีประวัติสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยพระพุทธกาล โดยกล่าวกันว่ามีการสืบเชื้อสายพันธุ์ของท่าน มาจนถึงพระยาศรีสัตนคราช ผู้เป็นกษัตริย์แห่งพญานาคทางฝั่งลาวค่ะ จบแล้วค่ะประวัติพญามุจลินท์ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตาม และฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ